คุณเคยเห็นเด็กไร้บ้านเปลี่ยนโลกของใครบางคนเพียงด้วยการเต้นไหม เด็กผู้หญิงผู้พิการที่ไม่เคยหัวเราะกลับยิ้มอย่างสดใสเพราะใครคนนี้ เพียงก้าวแรก ทุกสายตาในงานหยุดนิ่ง คุณจะไม่เชื่อว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร ใครจะคิดว่าความจริงใจและหัวใจบริสุทธิ์จะสร้างความมหัศจรรย์ที่ทำให้เศรษฐีร่ำให้เด็กไร้บ้านยืนอยู่ริมถนน สายลมหนาวพัดผ่านทำให้เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นของเขาสั่นไหว สายตาของผู้คนมองผ่านไปด้วยความเพิกเฉย แต่เขากลับมองไปยังอาคารสูงตรงหน้า บ้านหลังใหญ่ของเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ลูกสาวของเศรษฐีนั่งอยู่ในรถเข็น รอยยิ้มจางบนใบหน้าของเธอสะท้อนแสงแดด เด็กไร้บ้านก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ความตึงเครียดในอากาศทำให้ทุกก้าวเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เขายื่นมือไปจับมือเล็กๆของเธอ เด็กผู้หญิงพยักหน้าอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เสียงหัวใจของทั้งสองดังขึ้นเป็นจังหวะเดียวกัน เขาเริ่มเต้นรำช้าๆ ดวงตาของเศรษฐีมองมาพร้อมกับความตกใจ ทุกก้าวของเด็กไร้บ้านเต็มไปด้วยพลัง แม้ร่างกายเขาอ่อนแอเสื้อผ้าเปื้อนฝุ่น แต่การเคลื่อนไหวของเขามีชีวิตชีวา เด็กผู้หญิงในรถเข็นหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นช่างใสบริสุทธิ์ ดึงดูดความสนใจของคนรอบข้าง เศรษฐีหยุดทุกอย่าง ตาค้างกับภาพตรงหน้า คนรอบตัวเริ่มรวมตัว สายตาของทุกคนจับจ้องที่เด็กทั้งสอง ความเงียบกดดันแต่เต็มไปด้วยความคาดหมาย เด็กไร้บ้านหมุนตัวพร้อมเด็กผู้หญิง รอยยิ้มของเธอขยายกว้างขึ้น บางคนเริ่มน้ำตาไหล ความอบอุ่นในใจเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว เศรษฐีรู้สึกถึงความผิดพลาดที่ผ่านมา ความมั่งคั่งไม่สามารถซื้อความสุขแบบนี้ได้ เด็กไร้บ้านก้มลง เด็กผู้หญิงโอบแขนเขาแน่น ดวงตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารได้ชัดเจน คนรอบข้างไม่สามารถละสายตา ความสะเทือนใจผสมความชื่นชม เศรษฐีลุกขึ้น น้ำตาไหลลงบนแก้ม ใจเขาสั่นสะท้านอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงหยุดเต้น แต่ความเงียบกลับเต็มไปด้วยพลัง ทุกคนในที่นั้นรู้สึกถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้ง ความมั่งคั่งและความยากจนไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญคือความจริงใจและหัวใจที่เปิดกว้างเด็กไร้บ้านก้าวถอยหลังเล็กน้อย สายตาของเขามองลึกเข้าไปในดวงตาของเด็กผู้หญิง เธอหัวเราะด้วยความตื่นเต้นแต่มีน้ำตาซ่อนอยู่ จังหวะของเพลงในหัวใจของเขาเหมือนดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกก้าวของเขามีความหมายมากกว่าคำพูดใดๆ ทันใดนั้น เด็กผู้หญิงชี้ไปที่ประตูใหญ่ เขารีบเดินตามเสียงเรียก ทั้งสองเข้าไปในห้องโถงกว้าง ฝูงคนในงานยังคงเงียบ ทุกสายตาเลื่อนมาที่เด็กทั้งสอง เด็กไร้บ้านยืนตรงกลางห้อง เด็กผู้หญิงยืนข้างเขา เขายกมือของเธอขึ้นสูง แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าทั้งคู่ ความตึงเครียดและความงุนงงผสมกัน เสียงหัวใจทุกดวงในห้องเหมือนหยุดไปชั่วขณะ แล้วเด็กผู้หญิงเริ่มหมุนตัว เด็กไร้บ้านเคลื่อนไหวตาม จังหวะร่างกายของเขาสอดประสานกับเธออย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนเริ่มกลั้นหายใจ สายตาของเศรษฐีสั่นสะท้าน หัวใจเขาสะเทือนด้วยความสงสารและความประทับใจ เด็กไร้บ้านหยุดหมุน เด็กผู้หญิงล้มลงบนรถเข็น ทุกคนในห้องตื่นตระหนก เศรษฐีรีบวิ่งไปใกล้ เด็กผู้หญิงยิ้มบางๆให้เขา เด็กไร้บ้านก้มลงดึงมือเธอขึ้น ทั้งสองหัวเราะเบาๆแต่สายตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ในวินาทีนั้น ทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่เกินคำบรรยาย ความแตกต่างระหว่างความรวยและความจนหายไป เหลือเพียงหัวใจที่เปิดกว้าง เศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เด็กไร้บ้านกลายเป็นผู้สร้างความมหัศจรรย์ด้วยรอยยิ้มและการเคลื่อนไหว และทุกสายตาก็รู้ว่า ในความไม่สมบูรณ์แบบ กลับมีความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงซ่อนอยู่เด็กไร้บ้านก้าวเข้ามาใกล้เด็กผู้หญิงมากขึ้น เขาก้มลงและกระซิบเบาๆ ใบหน้าของเธอสว่างขึ้นด้วยรอยยิ้มที่แทบไม่เคยเห็นใครมาก่อน เด็กผู้หญิงยกมือเล็กๆขึ้นแตะใบหน้าเขา สัมผัสนั้นอบอุ่นและอ่อนโยน ทั้งสองรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ฝูงคนในห้องเริ่มสะเทือนใจ หลายคนก้มลงปาดน้ำตา ความมั่งคั่งและสถานะสังคมไม่มีค่าใดๆ ความจริงใจและหัวใจที่เปิดกว้างเป็นสิ่งเดียวที่จับต้องได้ เด็กไร้บ้านลูบผมของเด็กผู้หญิง เขายิ้มอย่างสงบ สายตาของเขาพูดแทนคำพูดทุกคำ เด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆอย่างสดใส เสียงนั้นดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบของห้อง เศรษฐีเดินเข้ามาใกล้ เขานั่งลงข้างเด็กทั้งสอง มือของเขาสั่นเล็กน้อย น้ำตาไหลลงบนแก้ม ความรู้สึกผิดและความซาบซึ้งผสมกัน เขาไม่เคยคิดว่าความสุขจะมาจากสิ่งเล็กๆแบบนี้ เด็กไร้บ้านจับมือเด็กผู้หญิงแน่นขึ้น เหมือนสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ เด็กผู้หญิงมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกคนในห้องรับรู้ถึงความจริงใจนี้ หัวใจของทุกคนถูกแตะต้อง ความอบอุ่นและความซาบซึ้งเข้าครอบงำ ในวินาทีนั้น ทุกเสียงในห้องเงียบสนิท แต่ความรู้สึกกลับดังชัดเจน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบสองหัวใจที่เชื่อมกัน เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงสร้างความมหัศจรรย์ ด้วยความรักและความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดเด็กไร้บ้านค่อยๆย่อตัวลง เด็กผู้หญิงยื่นมือไปสัมผัสใบหน้าของเขา ความเงียบในห้องหนักแน่นจนทุกเสียงเล็กๆชัดเจน สายตาของทั้งสองสื่อสารโดยไม่ต้องมีคำพูด ทันใดนั้น เด็กผู้หญิงยกมือขึ้นสูง เด็กไร้บ้านจับมือเธอแน่น เขาเริ่มหมุนรอบตัวเธออย่างระมัดระวัง ทุกสายตาในห้องจับจ้อง เสียงหัวใจทุกดวงเหมือนสอดประสานกัน เศรษฐียืนอยู่ข้างๆ น้ำตาไหลไม่หยุด เขาเห็นความสุขที่ไม่เคยสัมผัสจากเงินทอง เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงเคลื่อนไหวราวกับโลกหยุดหมุน แต่ละรอยยิ้มแต่ละเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความจริงใจ เด็กผู้หญิงเอนตัวไปใกล้เขา เด็กไร้บ้านโอบเธอไว้ ความอบอุ่นและความปลอดภัยส่งผ่านกันอย่างชัดเจน ทุกคนในห้องรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ บางคนก้มลงปาดน้ำตา บางคนยกมือขึ้นเหมือนรับพลังบางอย่าง และในวินาทีนั้น เด็กผู้หญิงพูดคำแรกด้วยเสียงเบา ขอบคุณ เด็กไร้บ้านตอบด้วยรอยยิ้มกว้าง ความเชื่อมโยงนั้นลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดใดๆ เศรษฐีเข้าใกล้ เขาก้มลงจับมือเด็กไร้บ้าน น้ำตาไหลลงมาบนมือของเขา หัวใจที่เย็นชาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทุกคนในห้องรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจลืมได้ เด็กทั้งสองหยุดเคลื่อนไหว แต่ความเงียบไม่ได้แห้งแล้ง กลับเต็มไปด้วยพลังและความหวัง สายตาของทุกคนยังจ้องมอง บางคนถึงกับกลั้นหายใจ ความจริงใจของสองหัวใจนั้นสะท้อนทุกความรู้สึก ในที่สุด เด็กไร้บ้านก้มลงอีกครั้ง เด็กผู้หญิงยิ้มบางๆ ทั้งสองรู้ว่า ไม่ว่าความยากจนหรือความพิการ ก็ไม่สามารถขัดขวางความงดงามของหัวใจที่เปิดกว้าง เด็กไร้บ้านก้าวถอยหลังเล็กน้อย เด็กผู้หญิงเอื้อมมือไปโอบไหล่เขา ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความคาดหมาย ทุกสายตาจับจ้องไปยังสองหัวใจที่กำลังเชื่อมกัน ทันใดนั้น เด็กไร้บ้านดึงเด็กผู้หญิงเข้าใกล้มากขึ้น หมุนตัวช้าๆ รอยยิ้มของเธอสว่างไสว ทุกคนในห้องเหมือนหยุดหายใจ ความประทับใจและความสงสารผสมกันอย่างลงตัว เศรษฐียืนอยู่ใกล้ น้ำตาไหลลงบนแก้ม เขารู้สึกถึงความผิดพลาดที่ผ่านมา เงินทองไม่สามารถสร้างความสุขนี้ได้ เด็กทั้งสองแสดงให้เห็นว่าความจริงใจและหัวใจเปิดกว้างมีค่ามากกว่าทุกสิ่ง เด็กผู้หญิงเอนตัวไปใกล้เขา เขาโอบเธอไว้แน่น ทั้งสองยืนตรงกลางห้อง เหมือนโลกทั้งใบหมุนรอบพวกเขาเพียงสองคน เสียงหัวใจของทุกคนในห้องสอดประสานกัน บางคนก้มลงปาดน้ำตา บางคนยกมือขึ้นเหมือนรับพลังบางอย่าง เด็กไร้บ้านก้มลงต่ำ เด็กผู้หญิงมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความไว้วางใจ เขาพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ เด็กผู้หญิงพยักหน้า รอยยิ้มของเธออบอุ่นและมั่นคง ทุกสายตาในห้องสะท้อนความซาบซึ้งใจ เศรษฐียิ้มทั้งน้ำตา เขาก้มลงจับมือเด็กไร้บ้าน รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนหัวใจถูกแตะต้อง โลกของความมั่งคั่งและความยากจนละลายหายไป เหลือเพียงความรักความเข้าใจและความจริงใจ เด็กทั้งสองยืนอยู่ตรงกลาง เสียงหัวใจของพวกเขาก้องกังวาน ความอบอุ่นและความหวังแพร่กระจายไปทั่ว ทุกคนในห้องไม่สามารถละสายตา ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นด้วยความเรียบง่ายและความจริงใจ ในวินาทีนั้น ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้สึก ว่าหัวใจของเด็กทั้งสองได้เปลี่ยนโลกทั้งใบเด็กไร้บ้านก้มลงต่ำอีกครั้ง เด็กผู้หญิงเอียงหัวพิงไหล่เขาอย่างอบอุ่น ทุกสายตาในห้องยังจับจ้อง ราวกับเวลาหยุดอยู่ตรงนั้น เขายิ้มบางๆ สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นใสบริสุทธิ์เหมือนระฆังดังไกล หัวใจของทุกคนในห้องสะเทือน เศรษฐียืนตัวแข็ง น้ำตาไหลลงบนแก้ม เขารู้ทันทีว่า ความสุขแท้จริงไม่ใช่เงินทอง แต่คือความรักความเข้าใจและความจริงใจที่บริสุทธิ์ เด็กไร้บ้านจับมือเด็กผู้หญิงแน่นขึ้น ทั้งสองยืนเคียงข้างกันตรงกลางห้อง แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าของพวกเขา ราวกับโลกทั้งใบมอบความอบอุ่นให้เพียงสองหัวใจ ผู้คนรอบข้างเริ่มโอบกอดกัน น้ำตาไหลลงพร้อมรอยยิ้ม ทุกคนรับรู้ถึงความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงไม่จำเป็นต้องพูดคำใด หัวใจของพวกเขาพูดแทนทุกสิ่ง เศรษฐียื่นมือออกมาจับมือเด็กไร้บ้าน น้ำตาและรอยยิ้มผสมกัน โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งและความยากจน ละลายหายไปในวินาทีนั้น เหลือเพียงหัวใจสองดวงที่เปล่งประกายด้วยความจริงใจ เด็กผู้หญิงหันมามองเขา ยิ้มและกระซิบ เราจะไม่ปล่อยมือกัน เด็กไร้บ้านพยักหน้าแน่น รอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นคง ทุกสายตาในห้องรู้สึกถึงความมหัศจรรย์นี้ และในที่สุด เด็กทั้งสองเดินออกไปด้วยกัน ท่ามกลางเสียงปรบมือและน้ำตา ความสุขที่แท้จริงได้เกิดขึ้นแล้ว โลกของความมั่งคั่งและความยากจนไม่สามารถแบ่งแยกความรักและความหวังนี้ได้ หัวใจของทุกคนถูกสัมผัส และไม่มีใครในที่นั้นลืมวินาทีนั้นได้ เด็กทั้งสองก้าวออกจากห้องโถง เด็กผู้หญิงยืนบนรถเข็น เด็กไร้บ้านเดินเคียงข้างเธออย่างมั่นคง แสงอาทิตย์สาดเข้ามา สะท้อนบนใบหน้าทั้งสองให้เปล่งประกาย ฝูงคนรอบข้างยังคงยืนมอง น้ำตาไหลรินไปพร้อมรอยยิ้ม เสียงหัวใจทุกดวงเต็มไปด้วยความอบอุ่น บางคนก้มลงปาดน้ำตา บางคนยกมือขึ้นประสานกันด้วยความซาบซึ้ง เด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเพลงบรรเลงใจ เด็กไร้บ้านมองเธอด้วยสายตาอบอุ่น เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบพวกเขาเพียงสองคน ทุกก้าวทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความหวังและความมั่นใจ เศรษฐียืนอยู่ใกล้ น้ำตาไหลลงอย่างไม่อาย เขารู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่จากเงินทอง แต่จากหัวใจที่เปิดกว้างและความรักที่บริสุทธิ์ เด็กไร้บ้านหยุดกลางถนน เด็กผู้หญิงยิ้มให้เขา และพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน เราจะไปด้วยกันเสมอ เขาก้มลงจับมือเธอแน่น รอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นคง ทุกคนรอบข้างรู้สึกถึงความมหัศจรรย์นั้น สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความประทับใจ หัวใจทุกดวงในบริเวณนั้นสั่นสะเทือน โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างและอคติ ละลายหายไปในวินาทีนั้น เหลือเพียงความรักความหวังและความเข้าใจ เด็กทั้งสองเคลื่อนตัวออกไปด้วยกัน เหมือนก้าวแรกของชีวิตใหม่ ทุกสายตายังคงจับจ้องด้วยความประทับใจ และเสียงหัวใจทุกดวงยังคงก้องกังวาน เรื่องราวของเด็กไร้บ้านและลูกสาวผู้พิการ กลายเป็นความทรงจำที่จะไม่มีวันลืมเด็กทั้งสองเดินออกจากเงาอาคารสูง สายลมพัดเบาๆผ่านผมและเสื้อผ้า แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดลงบนถนน สะท้อนบนใบหน้าของพวกเขาให้สว่างไสว เหมือนโลกทั้งใบยิ้มให้ เด็กผู้หญิงยื่นมือไปจับมือเขา เด็กไร้บ้านก้มลงและโอบเธอไว้ ความอบอุ่นและความปลอดภัยส่งผ่านกัน ทุกก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง คนรอบข้างยืนเงียบ น้ำตาไหลลงอย่างไม่รู้ตัว บางคนกลั้นหายใจ บางคนก้มลงปาดน้ำตา ทุกสายตาจับจ้องไปที่สองหัวใจที่เชื่อมกันนี้ เศรษฐียืนอยู่ใกล้ เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสจากเงินทอง หัวใจของเขาเต้นแรง น้ำตาไหลลงบนแก้ม และเขาก็ยิ้มด้วยความเข้าใจ เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงหยุดเดิน มองไปยังฝูงคนด้วยรอยยิ้ม เด็กผู้หญิงกระซิบ เราจะไม่ปล่อยมือกัน เขาพยักหน้าแน่น หัวใจของทั้งสองเต็มไปด้วยความมั่นคงและความรัก ทุกคนในบริเวณนั้นรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ ความแตกต่างระหว่างความมั่งคั่งและความยากจนละลายหายไป เหลือเพียงความจริงใจความเข้าใจและหัวใจที่เปิดกว้าง เด็กทั้งสองก้าวต่อไป เหมือนก้าวแรกของชีวิตใหม่ โลกของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวัง ทุกสายตาในที่นั้นยังคงจับจ้องด้วยความซาบซึ้ง เรื่องราวนี้จะฝังอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป และในวินาทีนั้น หัวใจของทุกคนรู้สึกถึงความรักที่แท้จริง เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงสร้างความมหัศจรรย์ที่ไม่อาจลืม โลกหยุดหมุนชั่วคราวเพื่อยกย่องหัวใจสองดวงนี้ ทุกคนรู้ว่า ความรักและความจริงใจนั้นยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งบนโลก เด็กทั้งสองก้าวออกไปยังสวนด้านนอก แสงแดดสาดส่องลงบนใบไม้เขียวขจี เสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดชื่น เด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆ เด็กไร้บ้านยิ้มตอบด้วยความอบอุ่น พวกเขายืนตรงกลางสวน จับมือกันแน่น ดวงตาของพวกเขาสื่อสารกันโดยไม่ต้องมีคำพูด หัวใจของทั้งสองเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง รอยยิ้มของเด็กผู้หญิงเปล่งประกายเหมือนดวงอาทิตย์ คนรอบข้างเริ่มรวมตัวเข้ามาใกล้ บางคนก้มลงปาดน้ำตา บางคนยกมือขึ้นด้วยความซาบซึ้ง ทุกคนรับรู้ถึงความมหัศจรรย์ของสองหัวใจนี้ ความแตกต่างระหว่างความมั่งคั่งและความยากจนหมดความหมาย เศรษฐียืนอยู่ใกล้ น้ำตาไหลลงบนแก้ม หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น เขาเข้าใจแล้วว่าความสุขแท้จริงไม่ได้มาจากเงินทอง แต่เกิดจากความรักความจริงใจและหัวใจที่เปิดกว้าง เด็กไร้บ้านหมุนตัวพร้อมเด็กผู้หญิง เสียงหัวเราะของเธอและรอยยิ้มของเขาเติมเต็มบรรยากาศ ทุกสายตาในสวนเต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ เด็กทั้งสองหยุดยืน หันมามองคนรอบข้าง รอยยิ้มของพวกเขาเปล่งประกายถึงความหวังและความรัก ในวินาทีนั้น ทุกคนรับรู้ว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงสร้างเรื่องราวที่ไม่มีใครลืม ความรักความเข้าใจและหัวใจที่เปิดกว้างกลายเป็นแรงบันดาลใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เพื่อชื่นชมหัวใจสองดวงที่ไม่ย่อท้อเด็กทั้งสองเริ่มก้าวเดินไปยังสะพานไม้เล็กๆ น้ำใสไหลผ่านใต้สะพานสะท้อนแสงแดดเป็นประกาย เด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆขณะมองน้ำ เด็กไร้บ้านก้มลงมองเธอด้วยสายตาอบอุ่น รอยยิ้มของเขาส่งผ่านความมั่นใจและความปลอดภัย ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวัง ทุกสายตาของผู้คนที่ตามมาหยุดจับจ้อง บางคนก้มลงปาดน้ำตา บางคนยกมือขึ้นประสานกันด้วยความซาบซึ้ง เสียงหัวใจทุกดวงในบริเวณนั้นเหมือนสอดประสานกัน เศรษฐียืนอยู่ด้านข้าง น้ำตาไหลลงบนแก้ม เขารู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่จากเงินทอง แต่จากหัวใจที่เปิดกว้างและความรักที่บริสุทธิ์ เด็กผู้หญิงเอื้อมมือไปจับมือเขา เด็กไร้บ้านก้มลงและโอบเธอไว้ ความอบอุ่นและความปลอดภัยส่งผ่านกัน โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างและอคติ ละลายหายไปในวินาทีนั้น เด็กทั้งสองหยุดกลางสะพาน หันมามองผู้คนรอบข้าง รอยยิ้มของพวกเขาส่งผ่านความหวังและความรัก ทุกคนรับรู้ถึงความมหัศจรรย์ หัวใจทุกดวงถูกแตะต้อง และไม่มีใครในที่นั้นลืมวินาทีนั้นได้ เด็กไร้บ้านก้มลงกระซิบ เราจะไปด้วยกันเสมอ เด็กผู้หญิงพยักหน้าแน่น รอยยิ้มของทั้งสองเต็มไปด้วยความมั่นคง ความรักและความจริงใจส่องแสงแรงกว่าแสงแดด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะ เพื่อชื่นชมหัวใจสองดวงนี้ และในวินาทีนั้น ทุกคนรับรู้ว่า ความรักความเข้าใจและหัวใจที่เปิดกว้าง มีพลังมากกว่าสิ่งใดบนโลก เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิง สร้างเรื่องราวมหัศจรรย์ที่ไม่มีวันลืมเด็กทั้งสองก้าวออกจากสะพานไม้ ย่างก้าวช้าๆแต่มั่นคงไปยังสนามกว้างที่เต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนๆ เด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆขณะที่เด็กไร้บ้านจับมือเธอแน่น สายลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงน้ำไหลกระทบโขดหินเป็นจังหวะเบาๆ ทุกสายตาในบริเวณนั้นจับจ้อง ความเงียบเต็มไปด้วยความคาดหมาย บางคนก้มลงปาดน้ำตา บางคนยกมือขึ้นประสานกันด้วยความซาบซึ้ง หัวใจทุกดวงเหมือนสั่นสะเทือนไปพร้อมกัน เด็กไร้บ้านก้มลงมองเด็กผู้หญิง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจ เด็กผู้หญิงยิ้มตอบอย่างอ่อนโยน ความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สื่อสารได้โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆ เศรษฐียืนอยู่ด้านข้าง น้ำตาไหลไม่หยุด เขารู้แล้วว่าความสุขแท้จริงไม่ได้มาจากเงินทอง แต่เกิดจากความรักความเข้าใจและหัวใจที่เปิดกว้าง เด็กผู้หญิงชี้ไปยังท้องฟ้า เด็กไร้บ้านมองตาม แสงแดดส่องลงบนพวกเขา เหมือนโลกทั้งใบยกย่องหัวใจสองดวงนี้ ทุกสายตาในสนามรับรู้ถึงความมหัศจรรย์ หัวใจทุกดวงถูกแตะต้องอย่างลึกซึ้ง เด็กไร้บ้านก้มลงกระซิบเบาๆ เราจะไม่ปล่อยมือกัน เด็กผู้หญิงพยักหน้าแน่น รอยยิ้มของทั้งสองเต็มไปด้วยความมั่นคงและความหวัง ความรักและความจริงใจส่องแสงแรงกว่าแสงแดด โลกหยุดหมุนชั่วขณะเพื่อชื่นชมหัวใจสองดวงที่ไม่ย่อท้อ ในวินาทีนั้น ทุกคนรับรู้ว่า ความรักความเข้าใจและหัวใจที่เปิดกว้าง ทรงพลังมากกว่าสิ่งใดบนโลก เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงสร้างเรื่องราวมหัศจรรย์ ที่ไม่มีใครลืมได้ตลอดชีวิตเด็กทั้งสองก้าวออกจากสนาม แสงแดดยามเย็นสาดลงบนใบหน้า ราวกับโลกทั้งใบยิ้มให้พวกเขา เด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆ เด็กไร้บ้านยิ้มตอบอย่างอบอุ่น พวกเขาจับมือกันแน่น รู้ว่าไม่ว่าทางข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใด ก็จะผ่านไปด้วยกัน คนรอบข้างยังคงยืนมอง บางคนก้มลงปาดน้ำตา บางคนยิ้มอย่างซาบซึ้งใจ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวัง และความเชื่อในความงดงามของหัวใจมนุษย์ เศรษฐียืนอยู่ข้างๆ น้ำตาไหลลงบนแก้ม เขาเข้าใจแล้วว่าความสุขแท้จริง ไม่ใช่เงินทองหรือความมั่งคั่ง แต่เกิดจากความรักความจริงใจ และหัวใจที่เปิดกว้าง เด็กไร้บ้านและเด็กผู้หญิงหยุดเดิน มองไปยังท้องฟ้าที่สว่างไสว ลมพัดผ่านเสียงนกร้องเบาๆ พวกเขารู้สึกถึงความอิสระ และความหวังที่ไม่มีสิ้นสุด และในที่สุด ทั้งสองก้าวออกไปด้วยกัน สร้างเรื่องราวแห่งความมหัศจรรย์ เรื่องราวที่ทุกคนจะจดจำตลอดชีวิต หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความรัก และโลกทั้งใบก็เหมือนยกย่องหัวใจสองดวงนี้